สวัสดีจ้า มื้อนี้จะพามาเบิ่งโคกหนองนาเด้อจ้าเด้อ โคกหนองนาสร้างใหม่ ได้เกือบ 2 เดือน อีกอาทิตย์เดียวก็ 2 เดือนเนาะจ้า นี่คือโคกหนองนาสร้างใหม่ มื้อนี้ตอนเช้าๆ ก็มาปลูกยางนา เพาะเชื้อเห็ดละโงกเพิ่มเด้อจ้า นี่แถวนี้จะเป็นเชื้อไอ้ยางนา เพาะเชื้อเห็ดละโงกเนาะ อันนี้ก็เอามาถมดินใหม่ เพิ่งเอากล้าเอาข้าวมาหว่านให้มันขึ้นเนาะจ้า นี่เอาดินมาถมเพิ่มให้มันสูง แล้วก็เอาข้าวมาหว่าน เอาข้าวมาหว่านเด้อจ้า ตามขอบนี่ไป เพราะบ่ให้ดินมันพังเนาะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามกันนี่ มันจะเป็นคลอง คลองมาจากชลประทานเด้อจ้า แต่ตรงนี้หญ้าอิหยังเขาเอิ้น จำบ่ได้ว่าเป็นต้นอิหยังเนาะ ต้นมันหลาย มันเลยมองบ่ค่อยเห็นน้ำ ที่จริงมันเป็นคลองน้ำมาเด้อจ้า ฝั่งนี่ก็จะเป็นโคกหนองนาของสาวอีสานเด้อจ้า มาปลูกเสริม เอายางนามาปลูกเสริมเด้อจ้า มื้อนี้นี่ เอายางนามาปลูกเสริม นี่ก็เป็นสระโคกหนองนา ขุดสระตามแบบที่ออกมาเด้อจ้าเด้อนี่ ปลากำลังดิ้นดองแดงดองแดง บ่ได้อากาศดีตอนเช้ามันบ่ฮ้อนเนาะ อันนี้หญ้าผักบุ้ง สระนี่บ่ได้เอามาปลูกเด้อจ้า สระนี่มันเกิดเอง เพราะว่าแต่ก่อนเป็นไฮ่นา มันจะมีผักบุ้งเนาะจ้านี่ บรรยากาศก็ดีดี อันนี้ได้เกือบอีกอาทิตย์เดียวก็เกือบ 2 เดือนแล้วเด้อจ้า โคกหนองนานี่ นี่เอามาปลูกเสริม พันปลูกพันแล้วอยู่ แต่อยากให้มาเบิ่งบรรยากาศว่าบรรยากาศมันดีจังใดเนาะจ้าเนาะ นี่ข้าวแต่ก่อนก็เอาข้าวมาหว่าน มันก็เริ่มเกิดแล้วเนาะจ้า เอาหญ้าเอาหยังมาลง เอาหญ้าแฝกมา มันก็เริ่มเกิดแล้วนี่ อันนี้สระโคกหนองนา ไอ้สระแรกเด้อจ้า อันนี้สระแรก นี่สระแรกของโคกหนองนา ปล่อยปลานิลปลาตะเพียนเด้อจ้า นี่ หญ้าก็กำลังเกิด ดินก็ยังพันแน่นดีปานใด ที่จริงจะเอารั้วนั่น สั่งรั้วมาแล้วเด้อจ้า ว่าจะเอามาล้อม แต่พอดีดินมันบ่ทันแน่น ก็เลยได้เอารอไว้ก่อนว่าหลังปีใหม่ ให้ดินมันแน่น อันนี้ก็คือเอามาปลูกตั้งแต่เพิ่นขุดสระให้แล้วแล้วเนาะ มันกำลังป่งออกเด้อจ้ะ กำลังป่งใบใหม่ อันนี้คือไอ้ต้นยางนาเด้อ กำลังเขียว หญ้ากำลังเขียว อันนี้หญ้าแฝกเอามาปลูกกันดินพังเด้อจ้ะ นี่ หญ้ากำลังขึ้น พอขุดเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย บ่อยากสิเว้า พอขุดเสร็จแล้วฝนตกมากระหน่ำคักกระหน่ำแน่ ย่านสระพังกะบางพองอะ โชคดีแน่ มันกะพังอยู่เด้อจ้ะ พังเป็นบางหม่อง แต่เฮาก็เอาหญ้าหรือเอาเฟืองเนาะจ้ะ เอาเฟืองเนาะ มาโรย เห็นบ่นี่ ตรงนี้น่ะจะปลูกเป็นบ้าน หรือจะเอาบ้านนอกดาวน์ หรือจะเอาเถียงนาน้อยมาลง ตอนเช้าคิดว่า ตอนเช้ามาเฮาก็จะมานั่งจิบกาแฟอยู่โคกหนองนาเนาะจ้ะ นี่ นี่เอาข้าวมาหว่าน <coughs> เอาข้าวมาหว่าน พอน้ำมันไหลมันก็เลยไหลมากองกันเนาะ เวลาฝนตกมา อันนี้คือสระที่สองนะจ๊ะ อันนี้คือสระที่สอง ตอนแรกนึกว่าเพิ่นจะตุยเด้อจ้ะ เพิ่นก็บ่ตุยนี่ อันนี้คือสระที่สอง เห็นบ่จ้ะ นี่แหละ มีปัญหาช่วงที่เฮา โคกหนองนา ถ้าขุดช่วงหน้าฝน พอเฮาขุดเสร็จแล้ว มันก็จะพัง แต่โชคดีหน่อยเฮาเอาได้เฟืองมาเนาะ มาปูรอบขอบสระ กันพังได้เด้อจ้ะ แต่มันจะพังตรงนี้หลายกว่าหมู่นี่ อันนี้คือสระที่สอง สระที่สอง ปลูกต้นยางนา 250 ต้น นี่เด้อจ้ะนี่ อันนี้คือสระที่สองของโคกหนองนา ถ้าเป็นไปได้ ถ้าไผสิเฮ็ดโคกหนองนา ก็สิเฮ็ดช่วงหน้าฝนเด้อจ้ะ ลำบากหาแนวมาลง แต่มันก็ดีอย่างหนึ่ง เฮาบ่ต้องไปเจาะน้ำ เพราะว่าน้ำเต็มสระเรียบร้อย เฮาบ่ต้องเจาะ เฮาบ่ต้องอีหยัง เพราะน้ำฝนเด้อจ้ะนี่ อันนี้คือน้ำฝน น้ำบ่ได้เจาะ น้ำบ่ได้หยังเด้อพี่น้อง น้ำมันขึ้นมาเอง เพราะว่ามันอยู่ใกล้แม่น้ำ แล้วเจาะลงไปบ่ลึก น้ำก็ไหลขึ้นมา น้ำใสใสตอนแรกเด้อจ้ะ แต่พอดีฝนตกมาใส่ มันก็เลยเฮ็ดให้ขุ่นๆแหน่ ก็บ่ถึงกับว่าขุ่น น้ำใสอยู่เด้อ นี่ก็ว่าปล่อยปลา ปล่อยปลาบ่หลายโตดอกจ้ะ ประมาณ 1,000 กว่าโตสองสระ เพราะว่าลองเบิ่งก่อนว่า เพราะว่าเฮาบ่ทันได้กั้น บ่ทันได้กั้นพื้นที่เนาะจ้ะ บ่ทันได้ล้อมรั้ว ก็เลยบ่ทันอยากปล่อยหลาย คิดว่าปลาบ่ทันใหญ่ ก็คือคนเพิ่นจะบ่มาแอบเอาดอกเนาะจ้ะเนาะ บอกง่ายๆ อันนี้สระที่สอง สระนี่มันจะเชื่อมต่อหากันได้เด้อจ้ะ ถ้าสระหนึ่งน้ำล้น มันก็จะมีท่อไปเชื่อมอีกไอ้หนึ่ง ไอ้สระอีกสระหนึ่ง อันนี้คือยางนาเด้อนี่พี่น้อง ยางนา อันนี้คือยางนาทั้งหมดนี่ เพิ่นกำลังเริ่มผลัดเปลี่ยนใบใหม่ มีตั้งแต่ปลูกมามีอยู่ต้นเดียวเด้อจ้ะที่บ่รอด มีอยู่ต้นเดียวที่บ่รอด ต้นนี้นึกว่าบ่รอด เพิ่นก็รอดอยู่นี่ เพิ่นกำลังออกใบใหม่ นี่เด้อจ้ะ 2 ไร่ โคกหนองนานี่คือ 2 ไร่เด้อ โคกหนองนาคือ 2 ไร่ สิล้อมรั้วเลยจ้ะ จะล้อมรั้วหมดเลย จะล้อมรั้วหมดเป็นแบบตาข่ายเนาะ เพราะกันงัว กันหมา กันแมว กันคนนี่แหละ เข้ามาเนาะจ้ะ มีฝูงปลาลูกคอกพร้อมเด้อพี่น้อง สิบอกให้พุ้น บักอย่างหลายพุ้น พุ้นปลาลูกคอก บ่ฮู้ว่าจะเห็นบ่พุ้น สองกลุ่มบักใหญ่หนึ่ง บ่ฮู้ว่าปลาลูกคอกอีหยัง มันบืนมาจากปลา มันบืนมาจากหนองน้ำฝั่งตรงข้าม ช่วงฝนตกเป็นอาทิตย์ พอขุดสาแล้ว มันตกมาเป็นอาทิตย์เลยเด้อน้ำจ้ะพี่น้อง แต่เมื่อวานนี้มาเดินสำรวจ เห็นหยังฮู้บ่พี่น้อง เห็นเห็ดเผาะเด้อจ้า เห็ดเผาะเกิด แต่มันเฒ่าเนาะ สองสามดอกนี่แหละ เห็ดเผาะนี่ มันเกิดแถวนี้เด้อจ้านี่ เห็ดเผาะ แต่มันจะเฒ่าเป็นเห็ดเผาะหนังเนาะ พู้นปลาพู้นบ่อน อู้ แม่มันก็คือพู้นจ้า พู้น บ่อนบักใหญ่หนึ่ง นี่นะจ้ะ ความสุขเล็กน้อย เอาไว้รองรับตอนเฮาเกษียณ พอเฮาเกษียณแล้ว เฮาก็สบายเด้อจ้า มาเบิ่งก็คือ โคกหนองนาเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เด้อจ้า ทางนี้ก็ต้นยางนาเนาะ ให้เพิ่นปลูก ให้เพิ่นปลูก แล้วรู้สึกว่าเพิ่นจะเปิดปลูกแค่เม็ดเดียวเนาะจ้า ทางนี้มันถี่ ทางนี้มันจะถี่กว่าทางนู้น อันนี้ก็ <coughs> ลองเอาเชื้อเห็ดละโงก บ่แม่น ลองเอาเชื้อเห็ดตับเต่ามาล้อมเด้อจ้า มาอ้อมไอ้ต้นซาดหรือต้นตาดนี่แหละเด้อจ้า นี่สองต้น อันนี้จะเป็นเชื้อตับเต่า เพิ่นว่าอีกประมาณ 2 อาทิตย์ เพิ่งเอาลงได้มื้อสองมื้อเนาะนี่ กับต้นนี้เด้อจ้า ต้นนี้ก็เป็นเชื้อเห็ดตับเต่า ไว้อีก 2 อาทิตย์มาเบิ่งมันสิเกิดให้บ่ เอาหัวเชื้อมาลง เอาเชื้อเห็ดตับเต่ามาลง อันนี้คือสระที่สอง อันนี้คือ 2 ไร่เด้อจ้า โคกหนองนา 2 ไร่ ความสุขเล็กๆน้อยๆ เอาไว้ตอนเฮาเกษียณเนาะ ถ้าเกษียณก็เกษียณปีหน้าเด้อจ้า คุณสามีก็เกษียณปีหน้า ปีหน้า สิ้นปีนี้เพิ่นก็เกษียณ คิดว่าหลังปีใหม่จะกลับมาอีก มาทำรั้วให้มันเรียบร้อยเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ